ใครจะสารภาพก่อนดีคะ
หนูค่ะ หนูไม่ใช่กระเทยค่ะ
ฉลาดมากที่สารภาพเป็นคนแรก
ยังไงพี่ต่อ น้องเขาสารภาพแล้วว่าเขาไม่ใช่กระเทย
โอเคพี่ก็พร้อมจะสารภาพให้หมดแต่ ขี้เกียจเล่ายาวไงอะพี่ก๊อฟ สารภาพความจริงกับพอใจไปถึงไหนแล้วหมดหรือยังผมจะได้เล่าต่อว่ามีอะไรอีก
ก็มีหยุด แหม จะให้พี่ก๊อฟเขาพูดออกมาเพื่อที่ตัวเองจะได้แถต่อถูกใช่ไหม
ทำไมมองพี่ในแง่ร้ายขนาดนี้วะ สมกับเป็นน้องกูจริงมันรู้ทุกอย่างเลย
สวยแล้วพี่ต่อ แต่อย่าเพิ่งพูดเลยนะ ถ้าพูดไม่ตรงพี่ก๊อฟสวยหนักกว่าเดิมอีก
เร็วๆ
อ๋อคงจะ เรื่องนี้ใช่แมนแมนเลยนะแมนแมนเลยวันที่ผีหลอกจำได้ไหม
อือฮึ
จริงๆแล้วผีมันไม่ได้มีตัวตนหรอก ผีตัวนั้นน่ะมันพี่เอง คือพี่ปลอมเป็นผีตั้งใจที่จะหลอกเราเพื่อที่พี่จะได้ปาร์ตี้กับน้องบุ๋มบิ๋มเขาอ่ะ
ดีมากอย่างน้อยก็สารภาพตรงกับพี่ก๊อฟหนึ่งเรื่อง
อ้าวก็แน่นอนสิใช่ไหม
แล้วพ่อจ๋าล่ะ วันนั้นพ่อจ๋าอยู่ปาร์ตี้เขาด้วยหรือเปล่า
สวยแล้ว พี่ก๊อฟพูดอะไรไปมั่งวะ
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิดรักจริงเป็นต่อไป